เออ
6556
เข้าทั้ง 3ตัวเข้าทั้ง2
แต่เพิ่น
เออถ้าใครวินเป็นน่ะถูกหมด
ตัวเลย โอ
เพิ่น้บ่ค่อยให้คนเข้ามาเนาะ
อันนี้
ไม่ค่อยให้เข้า
หลวงพ่อเรียกมาใช่ไหมครับนี่
พอเรียกมาบอกว่าอนุญาตเข้ามาได้เลย
โอ้แสดงว่าได้แล้วใช่ไหม
ได้น่าจะได้วันนี้ได้แน่นอน
เดี๋ยวไปลุ้นกัน ป่าตามมาตามมาครับผม
จะได้กี่ตัวเท่านั้นแหละ
อันนี้ป่าช้าอะไรนะนี่
ว่าถ้าผีตุยหง
ผีตุยโหง
ตุยหง
โอ้คงจำกันได้นะครับป่าช้าผีตุยโหง โอ้ไปตามมาครับผม
นี่นะ
ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านเนาะครับผม ป่าช้าผีตุยโหงนะครับวันนี้เรามากับแอดก้านะครับมากับทีมงานอาจารย์สามารถก็มานะครับผม
อาจารย์นะคะเนาะ
มาขอโชคขอลาภกันนะครับ เอาเชือกที่ว่าจะขุดออกมาทำเป็นไงแอดก้า เขาเส้นนั้นยังไม่เอามาใช่ไหม
โอ้หลวงพ่อทักมาแล้ว
ฮะ
เข้ามาได้เลย
ฮะ
ใส่
ซีล่อซีล่อ
เข้ามาได้เลย
เออหลวงพ่อทักมาเข้ามาได้เลยซีล่อมัน
เพิ่นทักมาแล้วบ่
สิรอโอ้โ
เหรอ
โอ้คือดีแท้โชคดีเด้นี่
ห ป่า ตามมาครับ FC ครับผมบรรยากาศสดๆนะฮะ
หลวงพ่อได้ สดเลยเหรอ
ไม่ <laughs> บรรยากาศเห็นกันสดๆนะ
เป็นกัน
ไม่ใช่ถ่ายทอดสดดิ <laughs> มันไม่มีคลื่น <laughs> ครับ
ไม่มีสัญญาณผมมาไม่มีสัญญาณ
ครับผม ติดตามมานะครับผม พิมพ์รอไว้นะฮะพิมพ์รอไว้ ไอ้ตรงไหนนะที่ว่า เอาใส่หลุมไว้เนี่ยตรงไหนอยู่ตรงไหน
น่าอยู่ข้างหลัง
โอ้
เดี๋ยวต้องไปเอาชื่อวันเดือนปีเกิดมาก่อนค่อยจะทำได้
ใช่ไหม
ใช่ต้องไปตามชื่อวันเดือนปีเกิดมาก่อน
โอ้
เดี๋ยวไปตามมาให้รู้จักอยู่
ใช่ไหมครับ
รู้จักเนี่ย
ไป FC มา
สายเชือกโดยเฉพาะเนี่ย
โอ้สายเชือกโดยเฉพาะนะครับงวดที่แล้วนะ3ตัวทั้ง2ตัวเลยนะ FC นะ
ลงปฏิโมกข์แล้วก็เลยมาสรงน้ำแล้วเราก่อนจะไปทำวัดก็เลยเฮ็ดไว้
ครับ
เอามาเขียนไว้เด้อเดี๋ยวทำวัดแล้วสิมาเปิดเบิ่งซั่นนะ
โอ้เชือกเส้นเดิมนี่แหละครับอาจารย์ครับ
จักงวดล่ะค่ะอาจารย์
แล้วก็ถ้าเขามันตองวัดวะ
3ตัว2งวดเลยใช่ไหมครับ
งวดมันนึง4ตัวพุ่นแล้วกันงั้นแล้วอันนับจาก6ตัว
ครับ
เบิดทุกตัวน่ะงวดนึง
ทั้งบนทั้งล่างเลย
เคยบอกว่ามันมีมันใช่ล่ะที่เขียนไว้วัน
ครับ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่1เลย
มันสิรูปนี่มันสิรูปนี่มันว่าอันนี้ฐานว่านี่แป้งนี่ของเขาหาอยู่มุมนี้ศูนย์อยู่นี่สามจะอยู่นี่
ครับ ครับ
มันออก
ว่า
โอ
อะไรนะ
้
ปูว่างว่างไว้นะคะ
506 356 6ตัวรางวัลที่หนึ่ง
ไปบอกดิแล้วก็ส่งเขาแชทผู้นั้นแชทผู้นี้ญาติพี่น้องส่งไว้ผ่านพิจารณาเบิ่งเอาเด้อแต่ว่าหันพิมพ์ไปว่าผู้บ่าเห็นตัวนี้เด้อเห็นศูนย์เห็นสามเห็นห้าเห็นหกเด้อ
ครับ อื
บอกให้เจ้าความมึงนี่นะ
ม
บัดนี้ก็เลย มาเก่งเลขเจ้าของนั่งสมาธิได้บัดนี้
ครับ
นั่งทวนปฏิโมกข์อยู่กันเลยเลข226 929 106ลงมาเอ้าตัวนี้คักๆกันดอกได้บอกเขาเจ้าสองเป็นสองอย่าง
โอ้ ครับ
เขาเจ้าเลยไปนำ226 229 ตัวนี้เขาเจ้าก็เลยนั่นไปนะเพราะว่าบอกเขาเจ้าสองเทื่อ
อืม ครับแสดงว่าเลขของพระอาจารย์เนี่ยสามตัวนี่สองงวดแล้วนะครับเนาะ
แม่นแม่น
เชือกเส้นนี้เนาะ
แม่น
โอ้เขาจะให้กี่งวดครับอาจารย์ครับ
ก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าก็
ทำไปเรื่อยๆเหรอฮะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะเราก็บ่ได้ไปติดต่อหยังไปก็ว่าจมปากจมคอไปซื่อๆนะ
โอ้ครับผม
ก็บอกเอิ้นเพิ่นแนวคนเคยรู้จักเคยเขาเจ้าเคยมาอุปถากวัดพุ่นนะผู้เขาเจ้าตายไปก็ได้
ครับ อืมขนลุกเลย <laughs> สามตัว
3ตัว 2งวด
สองงวด ปู่วัดป่านะครับ
ปู่นิมิตฝันแหน่บ่ค่ะ ต่องวด
ฝันมื้อนั้นฝันอยู่ฝันว่าเขาจะเอาเนื้อฆ่าเนื้อเขาจะเอามาเนื้อมากวางไว้ทางหน้าจังซี่ซับกวางทางหน้า
ครับ
นั่งกินเนื้อมื้อเลขอยู่ว่าแต่ว่าเข้าแล้วแต่สิเข้าตัวใดมันสิเข้าเลขเสียคือสิเข้าเลขจากเจ้าของนั่งสมาธินั่นไปสงสัยอยู่มื้อนั้น
โอ้ ครับ อืม มาเข้าเลขเชือกใช่ไหมครับอาจารย์
แม่น ก็บอกญาติโยมอยู่เข้าแล้วแต่ว่าจักสิเข้าเลขตัวใดก็บอกเพิ่น
ครับ
ครับ
แล้วงวดนี้นิมิตหรือยังครับผม
บ่
นั่งสมาธิหรือยังครับ
นั่งว่าเพิ่นนั่งซุมื้อมื้อเข้ามื้อเข้า
ครับ
คันมื้อใดฝันคันจำความได้คือว่าสิเป็นออกสิคิ้วๆโลดนะ
โอ้ ครับ
เพราะมันจำบ่ค่อยได้
อืม
คันจำความฝันได้ ว่างวดวันหนึ่งนี่ มีนั่นอยู่สองรอบรอบแรกฝันว่าเปิดน้ำใส่อ่างแล้วไปย่างอุดหูหัวไว้
ครับ ครับ
พอดีน้ำเต็มอ่างน้ำเต็มอ่างก็เลยว่าเอ้าเข้าอีกแล้วยามมื้อเช้าก็ไปบอกเขาออกวัดว่าเข้าแล้ว ก่อนเลขสิออกมื้อหนึ่งก็เลยมาฝันว่า เพิ่นเอาเนื้อ เพิ่นขาเนื้อมาก็มากองไว้ข้างหน้า กองใหญ่เด้กองทำเสีย <laughs>
ครับ
จับกินจับกิน
อืม อันนี้คือของงวดที่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
แม่น งวดที่แล้ว
อืม งวดนี้ทำหรือยังครับผมทำยัง
ยัง วันพระ
จะทำวันพระใช่ไหมครับ
หลังจากมาลงอุโบสถกลับมานะ
โอ้
ว่าสิเฮ็ดเงียบๆคันงานโยมหลายมันสิเป็นนั่นนะสมาธิมันบ่มีเฮ็ดเงียบๆผู้เดียวก็ยังสิถ่ายรูปไว้ก็ส่งใ
ค่ะ
ครับ
ห้ผู้นั้นผู้นี้เอาให้เขาเฉยเขาเจ้าไปพิจารณาเอาจังซี่นะแต่ว่าคือ้ว่าไอ้ครูบาเห็นตัวใดก็สิบอกไปนำว่าครูบาเห็นตัวนี้เด้อ
โอ ครับ
แต่ว่าหมู่เจ้าสิเห็นตัวใดจังซี่นะสิถ่ายเป็นวิดีโอส่งไปให้คือจั่งส่งให้ไอ้กล้าส่งให้ไหม
โอ้ครับผม แล้วที่ว่าหลุดออกมานี่อะไรหลุดนะ
อ๋อ เลขประจำตัว
เลขประจำตัว
เลขประจำตัวเชือก ที่ว่าออกอยู่นี่มา3งวดแล้วนะครับหลวงพ่อ
แม่น
เลขประจำตัวเชือกนะมีวันเกิดแล้วก็พศดูดีๆนะ ออกมา3ตัว2งวดแล้วก็
งวดมันออก825มันก็พ.ศ.นี่พ.ศ.เกิดมัน
อา
พอเกิดมันพ.ศ. 2528
แล้วมันยังเหลือตัวไหนที่ยังไม่ออกครับทีนี้
นี่แหละเราต้องจับดูในนี้แหละ ถ้าวันพระตรงกันนะโอ้โห
ก็เหลือ852ใช่ไหม
นี่แหละ852ยังไม่ออก
852ยังไม่ออก
852แล้วก็6
865ก็ออกแล้ว356ก็ออกแล้ว
แล้วก็
เหลือ 852
6 กับ265ที่ยังไม่ออก
อืม
นี่แหละที่ยังไม่ออกนี่แหละตัวที่จะหลุดออกมา
852กับ26265พอ265เนาะ65ออกแล้ว
2อ๋อ265 65ออกแล้วก็เหลือ25
เออ ก็ 852ไง
อืม
852 852 ก็ออกแล้ว
นี่
เหลือไม่กี่ตัวนะอยู่ในนั้น
กับ 528
ค่ะ ต้องรอปู่
เดี๋ยว
เออมันก็
เอา
ต้อง
อันเดียวกันเนาะ
อีกรอบเนาะ
ใช่
เออ
มันก็ออกกลับไปกลับมาออกหมด
ต้องรอวันพระเดี๋ยวสิส่งให้เบิ่ง
อืมปู่
เดี๋ยวรอ
ส่งแล้วก็พาไปพิจารณามึงเอาแต่ว่ากัน
สิเอา
หลวงพ่อเห็นตัวใดก็สิบอกไปนำมันจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวถ้าฟังอีกรอบเนาะ
ต้องรอวันพระใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
วันพระกลับมาจากลงอุโบสถแล้ว
อื
จะปีนไป
หลังวันพระ
ม
เอา
ต้องเงียบ
นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่852เนาะที่ยังไม่ออกเนาะ
852ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
852ออกแล้วออกงวดแรกเลย 852
ออกแล้วเหรอ
โอ้สามงวดแล้วตัวนี้
โอ้
3งวดแล้วที่ออกนะ
สามตัวสามงวดแล้ว
งวดแรก852ทำก็ได้852แล้วก็0
พ่อนั้นแล้วตอนเช้า ไปทำวัดตอนเช้าทำวัดเนาะมันวันพระยามมื้อเช้า
ครับ
ทำวัดกะเอาญาติโยมมาเบิ่งเด้อนี่ล่ะครูบาเฮ็ดได้ตัวนี้ล่ะผ่านเบิ่งดูเบิ่งตัวใดแต่ว่าครูบาเห็นศูนย์เห็น3เห็น5เห็น6เด้อแต่ว่าครูบาเห็นซั่นดอกแต่หมู่เจ้าเห็นตัวใดตาดีได้ตาร้ายเสียก็บอกให้เปิดให้เจ้าเบิ่งเลย
อืม ครับ
พิจารณาเอานะเจ้าก็เห็นผู้เห็น5ก็มีเห็น6ก็มี
โอ้
แต่ว่าก็บ่มีผู้ซื้อดอกว่า
ครับผม
คิดว่า บ่คือช่วงอัน852
โอ้แสดงว่า
852 ถูกหมดบ้าน
สามตัวสามงวดแล้วตัวนี้ โอ้ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเนาะ อืม
บ่หันบ่ได้เข้ามามีแต่แอดกาเว้าสู่ฟัง
ครับผม
ว่าเฮ็ดผู้เดียวนะญาติโยมขนาดญาติโยมมาจำศีลถามว่าครูบาเฮ็ดบ่จักบ่รู้
ค่ะ อื
ก็มา
มมั่นใจจังบอกจังซี้บ่ค่ะ
เฮ็ดแต่หาบ่ได้ เพื่อได้โปรดขายญาติโยมซั่นดอกเฮ็ดเพิ่นก็น่าซั่นดอก
ครับ FC ดูนะครับผม อาจารย์ผมเพิ่งเห็นนะ
มันเลขอีหยังก่อน
เดี๋ยวสิวาดภาพให้เบิ่ง
เลขประจำตัวเพิ่น
สิวาดภาพให้เบิ่งไหม
เรียกประจำตัวออกมา3 งวด
ครับ
วาดว่าเห็นมื้อนั้นเห็นช่วงใดมันว่าก็สิว่าบอกไอ้กล้าที่หลังว่ามี3ติดมานำเด้อนะ
จ้า
ครับ
อืม
อืม
โอ้นี่
นี่
นี่
ให้หลวงพ่อเขียน
เห็นแบบนี้รูปนี้
ครับ
เห็น6เห็น5เห็น0เห็น3นี่ งวดที่มันออก825ก็เห็นจังซี่ นี่เห็นรูปเห็นจังซี่
สามตัวด้วยตัวกันจับถือเนาะปู
เลขสามมันสิอยู่
สามตัว
เนาะ
บอกว่าจับใส่กันเอาเลขสามมันอยู่ห่างหมู่จังซี่นะแต่ว่า065 065อยู่ติดกันจังซี่
โอ้ถ้าวินเอานี่ก็ถือว่าเข้าเต็มๆเนาะ
สามตัว
สามตัวเลย
ถ้าใครดวงดีวินได้รางวัลที่หนึ่งเลยนั่นนะ
โอ้
สี่ตัวมาหมดทุกตัวรางวัลที่หนึ่ง
ไม่คันแม่นลอตเตอรี่มาขายคันแม่นมีตัวในช่วงที่ตัวนี้ก็สิจับไว้อยู่ในละมือนะ
ครับ โอ้ต้องรอเนาะสามตัว สามงวดติดนะครับผมสามตัวสามงวดติดนะครับสำหรับเชือกเส้นนี้นะฮะอันนี้คือสถิติเนาะสถิตินะครับ852 865 356โอ้อาจารย์แม่นคักเนาะเชือกเส้นนี้เนาะ
แต่ว่าคิดแกว่าแกสิให้เรื่อยๆอยู่เพราะว่าแกมาจำศีลทุกปีเด้
ครับผม
มีปีนี่ล่ะแก ช่วงเขาพรรษาบ่เห็นเพราะเขาพรรษาบ่ได้กี่มื้อเด้ล่ะ
อืม
ให้แกก็ตาย
ครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะต้องรอวันพระใช่ไหมครับอาจารย์
วันพระ วันพระ
อืมครับ
ช่วงเพิ่น